โอเค สวัสดีครับ ใครเห็นหน้ามั่งใครเห็นหน้ามั่งไม่มีแล้ว น่าจะไม่มีแล้ว เราได้เปลี่ยนหน้าปก channel ไปแล้ว ใครจำได้มั่ง แล้วก็เปลี่ยนชื่อ channel เรียบร้อยแล้วจ้ะ ที่ร้องขอความเป็นธรรม โอเค ใช่ครับ มันไม่ต้องวันนี้เราจะมาแบบมีสาระ หน่อยนะ คุณเห็นคลิปผมแต่ละคลิปไหมครับ บางคลิปมันก็ไม่เป็น หน้าปกคลิปมันจะเป็นสีดำครับ ใช่ เดี๋ยวเข้าไปใน YouTube แป๊บ ใช่ครับ มันเป็นสีดำ ฉะนั้น เรา จะมาแบบว่า เดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า สี อุ๊ย เซเว่น ไหน เออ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  ไหน แล้วก็ เปลี่ยนโลกฮึบฮึบฮึบสามที แล้วก็ E แล้วก็ P นี่ อี พี เจ็ด ดูนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูดูดูเลื่อนลงไปเรื่อยๆ นี่ อี พี เจ็ด อันนี้ฮะ เห็นไหมที่มันเป็นสีดำๆเมื่อกี้หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ใช่ คุณครับ ส่วนมากเขาจะไม่ดูกัน ใช่ไหม เขาจะดูกันที่ตรงนี้เฮ้ย จะดูที่หน้าปก หน้าปกเท่เขาก็จะไปดูเว้ย แต่ คนไม่ต้อง คุณ ไม่ต้องไปสนใจหน้าปก เพราะว่าหน้าปกคลิปเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เซเว่นไนท์ อี พี เจ็ด แต่ไม่ใช่แค่ผมนะ แล้วผมก็จะมาประกาศข่าวดีแต่ไม่ใช่คลิปนี้แน่นอน วันนี้เราจะมาแบบมีสาระ หน่อยนะหรือไม่มีเออช่างมาเถอะ ใช่ครับ ทุกคนที่ดู YouTube ถูกไหมว่าเขาจะ ดูที่หน้าปกคลิปครับ เขาจะไม่สนว่า คุณจะเล่นสนุกแค่ไหน แต่เขาจะดูที่หน้าปกคลิปเฉยๆครับ หน้าปกคลิปผมเป็นสีดำเนี้ย เออ แล้วคนที่ไหนเขาจะเข้ามาดูครับ อันนี้ขอ ความ เห็นใจหน่อย ว่าคุณไม่ต้องไปสนใจ หน้าปกเถอะครับ คุณดูที่ว่าเขาเล่นสนุกหรือเปล่า ส่วน สมมติว่าคุณติดตามช anel ผมอย่างเงี้ย คุณอยากดู Seven Nights คุณชอบเล่นเกม Seven Nights มาก แล้วคุณมาดูผมเนี้ย ดูตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง ยัน อี พี ที่เจ็ด มันก็เป็นสีดำ แต่คุณ ชอบดู Seven Nights ของผม ใช่ไหม คุณก็ต้องดูสิครับ เออ ถ้าคุณชอบดูคุณก็ต้องดู คุณจะไปสนใจที่หน้าปกทำไมวะ ไม่เข้าใจ บางทีหน้าปกอาจจะเป็นสีดำอย่างนี้ แต่ แต่นะ แต่ อาจจะเล่นสนุกก็ได้ครับ ไม่ว่าจะ channel ผมหรือ channel ใครก็ตาม คุณลองดูนะฮะ โอเคไหม แล้ว ส่วน ที่ อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอนอกเรื่องก่อน ห้าเกาะที่น่ากลัวที่สุดในโลก แม้แต่ อะไรวะ อ่านไม่ออก <coughs> ถามว่า ต่อไปเรื่องต่อต่อไป เรื่องต่อไปนี้เราจะพูดถึง ติดตามชีวิตหมูปิ้งคลิปนี้ไม่เหมาะกับคนดู ผมเป็นคนที่ชอบกินแซลมอนมากเลย มันอร่อยนะฮะเอาจริงๆแล้วมันอร่อย ไม่ใช่มันไม่อร่อยหรอก Next bean next อันนี้ใครจำไม่ได้ next no lemon no lemon ซึ่ง <coughs> ถ้าคุณมีวิธีนะฮะ เดี๋ยวนะ เอาแม่ ผมจะประกาศข่าวดี เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ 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 ผมเนี่ย จริงๆแล้วคลิปเนี่ย ว่าจะมาเล่นเกมนะ แต่ ดูสิครับ หน้าปกคลิปมันจะมืด ใช่ไหม มืด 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 มืดเสีย มืด เสียง เสียงอะไรวะ อี พี สี่ก็มืดครับ มืดหมดทุก อี พี ก็ว่าได้ เดี๋ยวนะ channel ชื่ออะไรวะ วี อาร์ อะไรวะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย เราจะพิมพ์ว่า
แต่
V R
เส้น เส้นสายไฟไอ้ไอ้งูอะไรไม่รู้
X
ท้องฟ้า แล้วมันเป็นเส้นสายไฟ
X V R X S แล้วก็
ไอ้รูปมีขา
P D อืม อืม
แต่มาไม่รู้ไม่ชี้
อ้าวทำไมไม่มีผลวะ
อะไรนะอาตมาไม่รู้ไม่ชี้เห็นไม่ชี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ ทำไมมันไม่มีผลวะ มันก็ channel ผมปะวะ หรือว่าถูกแบนเออไม่ใช่ละ อย่าพูดอย่างนี้สิ นี่เป็นเกมเกมหนึ่งที่ผมโหลดมานะ อืม มันจะ มี เอาเป็นว่าคลิปนี้มีสาระ นิดหนึ่ง เอ้ย หรือไม่มี ไม่รู้ ช่างมันครับ แต่ที่ผมจะบอกเนี่ย คุณไม่ต้องไปสนใจเลยครับ ไอ้หน้าปกบ้าบอเนี่ย คุณดูแค่ว่าเขาเล่นสนุกหรือเปล่า ถ้ามันถูกใจคุณ คุณก็ ดูเขาแค่นั้นไม่มีอะไรยากเลยครับ สมมติว่าผม เห็นหน้าปกคลิปเนี่ยสวย ผมก็อยากจะดูใช่ไหม แต่สมมติว่าอันเนี้ยไม่ใช่ชแนลผมเนี่ย อันเนี้ย เห็นไหมมันจะขึ้นสีดำเนี่ย มันเป็นหน้าปกสีดำ สมมุตินะว่ามันไม่ใช่ชแนลผม แล้วคุณคิดว่าผมจะเลือกดูไหนล่ะครับ ถ้าผมไม่เคยดูทั้งสองอัน ผมก็ต้องเลือกอันบนสิ แน่นอนอยู่แล้วครับ ทุกคน หรือไม่ทุกคนก็ไม่รู้ อย่างน้อย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดครับ ยกตัวอย่างเช่นพี่เอก พี่เอกเขาเป็นคนที่เล่นเกมสนุก พากย์เก่งกว่า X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  Cos X Cos X Cos สังเกตดู อันนี้เป็น The Sim นะ X Cos เขาจะชอบเล่น The Sim เขาจะแปล The Sim เขาจะอ่านภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็แป๊บนึงนะ แมวมันจะกัดกัน เอ่อ X Cos เขาจะ พูดภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยแปล จริงไหม แต่พี่เอกเนี่ยเขาแปลเลยครับ เพราะฉะนั้น คุณคิดว่าคุณจะดูคนไหนล่ะครับ ส่วนมากเขาจะเลือกพี่เอก ถ้าคนรู้จักพี่เอกนะ อันนี้หมายถึงว่าคนรู้จักพี่เอก ใช่ อุ๊ย เหมียวเหมียว อย่ามายุ่งสิ ตามจริงคลิปนี้ว่าจะไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจหน้าปก คลิป สนใจที่เขาว่าเล่นสนุกหรือเปล่า แต่ เดี๋ยวนะฮะ พี่แป้ง จำพี่แป้งได้ไหม ใครเคยดูพี่แป้งก็น่าจะรู้นะฮะ พี่แป้งเป็นคนที่ อันนี้บอกตรงๆเลยว่าสวย เป็นผู้หญิง ที่สวย แต่มาแคสเกม แปลกดีนะ แปลกดี เพราะส่วนมากผู้หญิงสวยไม่ค่อยจะมาแคสเกมครับ ทำไมพี่เอกไม่เห็นหน้า เดี๋ยวนะ อันนี้ตั้งคำถามเอง ทำไมวะ <laughs> ทำไมอ่ะ อืม อาจจะเป็นเพราะว่า พี่เอกไม่อยากให้ ถ้าสมมติว่าพี่เอกไม่ให้เห็นหน้าตั้งแต่พี่เอกเปิด channel ครั้งแรกเลย ดัน subscriber ของพี่เอกเนี่ย ถึง ล้านกว่าล้านเก้าแสนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยสองแสน เอ้ยสองล้านกว่าแล้ว ถ้าพี่เอกเปิดหน้าตอนสองล้าน subscriber พี่เอกก็จะโดน spoil spoil ยังไงรู้ไหม คนเขาจะพูดว่า ทำไมพี่เอกไม่เปิดหน้าตั้งแต่ทีแรกวะ ทำไมต้องรอด้วยวะ มันก็ถึงล้าน subscribe แล้วอ่ะ มีคนมาดูตั้งเยอะ ใช่ ทำไมวะ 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 เออ ทำไมวะ ส่วน พวกคนติดตามนะครับ ถ้าพี่เอกทำได้ถึงขนาดนั้นนะ มีคนดูเยอะกว่านั้นครับ มีคนดูเยอะกว่านั้น แต่แค่เขาไม่ติดตามเฉยๆ พี่แป้งก็เหมือนกันครับ ไอ้คอร์สนักแคสเกม ทุกคนเหมือนกันหมด จะมีคนมาดูแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยติดตาม เพราะอะไรวะ ขอความเห็นใจหน่อย นะ เออสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ บาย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  บายบาย ขอให้ วันนี้วันเสาร์อย่าลืม ทำบุญกันเยอะๆนะฮะ พูด ให้คนอื่นเขาไปทำแต่ตัวเองยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวตอนเย็นไง ไปเวียนเทียนไปได้เลย ไม่รู้ผมจะไปวัดไหน อยากเจอตัวจริงก็ไปได้นะ ซึ่งผมจะไม่ใส่หน้ากากไป แต่เขาหาว่าผมบ้า ถ้าใครโชคดี คนรู้จักกัน อืม แล้วไปวัดตรงกันพอดีเลย แบบไปวัดเดียวกัน ไปวัดตรงกัน นะ ไปวัดเดียวกันพอดี ก็จะเจอผม ก็อาจนะ อาจจะเจอ ก็โชคดีไปเพราะผมจะไม่ใส่หน้ากากทั้งนั้นนะ ไปงานวัด แน่นอน เออโอเค สำหรับวันนี้ขอจบ เอ้ย วันจันทร์ใครไปเรียนมั่ง น่าจะไม่มีนะ น่าจะหยุดหมดหรือเปล่า ไม่รู้ อ่า ช่างมันเถอะอ่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย